เจ้านี่บรรยากาศบนดอยก็มี เมฆมีหมอกนะครับเนาะ เย็นสบายนะครับเนาะอ้าวเจ้านี่แย่งกินครับตุ๊บกระเทียมปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห ลาบจิ้นหมูนะครับวันนี้นะครับเนาะจะคั่วนะครับเนาะคั่วลาบจิ้นหมูเอาแล้วครับอันนี้มันหมูนะครับเนาะมันหมูแล้วก็ตะไคร่นะครับจะมีเนาะเดี๋ยวเนาะเอาละครับนี่ต้มเครื่องในเรียบร้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามารอพอตอนตียากกันนะครับเอาครับผมตั้งกระทะกันครับ เราจะมาคั่วเราไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับเนาะคั่วหมูนะครับคั่วมันหมูก่อนคือน้ำมันมันออกก่อนครับ โอ้โหเดี๋ยวแล้วครับทุกคนน้ำมันเริ่มออกแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้นี่น้ำมันออกเต็มแผ่นแล้วนะครับเนาะจะเอามันออกนะครับมาพอ มันหมูนี่ใส่เลยนะครับเนาะน้ำมันมันเนาะ โอ้ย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  น่าจะมีน้ำ อ้าวกองออกมาเสร็จแล้วนะครับเนาะอ้าวเราอย่ามาเจียวหอมกับตะไคร้ต่อนะครับเนาะ คั่วลาบหมูเมื่อเจ้านี่แล้วมาซอยเครื่องในกันครับนี่ตับนะครับเนาะ
เอาไปคั่วให้ ต้ม
อันนี้ตะไคร้นะครับเนาะ อ้าวต่อด้วยกระเทียมเนาะ ต่อด้วยกระเทียม ใส่ครับผมอ้าวใส่ไปเลย อ้าวพอแล้วครับทุกคน กรอบแล้วนะครับเนาะ
เอ๊ะใส่ด้วยกัน
เทใส่ตัวกันไปเลยนะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะคั่วหอมแดงต่อนะครับเนาะนี่พักไปเก็บมาแล้วนะครับเนาะอ้าวครับผมต่อด้วยคั่วหอมแดงนะครับเนาะเจ้าหอมแดงนะครับ ใกล้สุกแล้วครับทุกคนอ้าวพอแล้วครับทุกคนพอแล้ว คั่วเข้าคั่วเข้าน้ำมันเหลือน้อยเดียวนะครับเนาะครับมาเดี๋ยวเราตามด้วยจาวพริกกันครับเนาะจาวพริกกันคั่วพริกกันเนาะ
โอ้จานนะลูก
<laughs> ช่องดูดควันมันดูดขึ้นไปนะครับเนาะ <laughs> ต้องใกล้ๆหน่อยครับอ้าวเรียบร้อยครับทุกคนนี่โอเคตอนนี้นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะรอกลนอย่างเดียวนะครับเนาะนี่ครบแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะเอามากลนในกระทะนี่เลยนะครับอ้าวใส่เลือดกันครับ เข้มข้นเลยจริงๆอ่ะ
อืม
กลัวลืมเกลือลืมผงชูรสนะครับ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้ปรุงเดี๋ยวอ้าวใส่เกลือก่อนนะครับเนาะ
หัวเก็บ
<laughs> ใส่นักกะกัวเก็มนะครับเนาะ โอมามินะครับเนาะผงชูรส
เนี่ย
แซ่บใส่นักยิงแซ่บครับ <laughs> เข้มข้นเลยนะครับเนาะ น้ำมันนี่คล้ายๆกับน้ำลู่หมูเนอะเนาะ ลู่เลือดนะครับเนาะ เอาละครับ ที่ไหนได้ครับจะเอามาคั่วนะครับเนาะ ช่วงนี้นี่บ่ใครกินดิบเลยนะครับ <laughs> ใจนี่ใครอยากหิมตายครับเนาะ มันจะแฟนกลัวเลี้ยงลูกคนเดียวนะครับเนาะ <laughs>
มีคน
นั่นนะครับ
ใจ
นะ
เดี๋ยวขอเปลี่ยนกา
น่ากินน่ากินเลยครับไข่ห้าวมันเนาะครับเนาะห้าวแบบเนี้ยนะครับเนาะ <laughs> อ้าวใส่เครื่องในกันครับ ลาบหมูนี่ถ้าบ่มีหนังนี่มันตึงบ่ล้ำนะครับเนาะ ต้องมีหนังด้วยมันถึงจะล้ำอร่อย ไข่อันเนี้ยปั้นข้าวโอ๊ตมันก็มัน เหมาะขนาดเลยนะครับเนาะ ยอดเลยครับ ปั้นข้าวโอ๊ตแบบนี้นี่ตึงถี่ล้ำของอ่ะใส่เครื่องเอา
เอาไว้ใส่ พอแล้ว
เดี๋ยวเอาไปแบ่งตัวนี้เอาไปใส่ตอนที่เขาคั่วด้วยนะครับเนาะ อันนี้กวนให้มันเข้ากันนะครับ มาครับผม อดใจไม่ได้แล้วครับอดใจไม่ได้ละใส่ซีมัน เดี๋ยวจางยังพูดเนาะ สงสัยจางพักครับเนาะ นี่เราก็เอาพริกเข้ามาใส่หน้อยหนึ่งนะครับเนาะเพราะมันจางไปน้อยหนึ่งนะครับ นี่เกลือโอเคประมาณนี้ แล้วก็ คนคนคนครับ
เดี๋ยวก่อนนะกำลังใส่พริกอยู่
ล้างใส่พริกเกียงอยู่หันนี่นะ <laughs> แม่ใส่จิ้มกับข้าวเลย <laughs> จะได้หัวว่าจางยังเนาะ เป็นจะได้พองครับ ตกขนาดนั้นกินหมดแล้วนั่น <laughs> ฮะ จาง
อันยังก็เสีย พริกแล้วก็
จับแล้วกะฮะ
เอาพริกหน่อย
เอาพริกแหมน้อยหนึ่ง
น้อยเยอะนะ
น้อยหนึ่งเนี่ยน้อยนี้ หรือว่าจะได้ โอ้ใส่นี่เลย
เอาน้ำแข็งใส่ก่อนเอาน้ำแข็งใส่ก่อน
จับครับ อ้าวคนคนคนกันครับ ลาบหมูนี่ถ้าบ่เผ็ดก็บ่ล้ำเนาะครับเนาะ มันต้องเผ็ดหน่อยหนึ่งนะครับ ใส่ให้หมดเลย
มองใหญ่อยู่ดังแน่อยู่ดังแน่
เอา โอ้อ้าวใส่หมดเลยครับมารอคั่วละ
อยู่ดัง
ไปกินคั่วคนเดียว
เพราะว่านะกินคั่ว อันนี้ก็ พ่อแม่กินดิบนะครับเนาะ แม่อยากกินดิบก็เลยจัดดิบไปผมก็ตึงดิบตึงคั่วนะครับเนาะโอ้เจ็บได้ละ พอแล้วครับทุกคน น่ากินก็ครับ ใส่จานนี่เลยครับเดี๋ยวนะ
เนี่ย
แม่น
นี่ใหญ่
จานใส่เนี่ย
ก่อนเดี๋ยวตัวไปดูหัว
จานใส่กระเทียมเนี่ย
เย็นมันจะใส่เปิดนะ
พอแล้วครับทุกคน น่ากินก็ครับ เด็ดเด็ดเลยนะครับเนาะ สุดยอดสุดยอดครับ
เจ้าเก่าแล้ว
คือมากินข้าวด้วยกันครับ <laughs> กบคั่วแล้วครับ <laughs> อันนี้นี่สายคั่วครับทุกคนนะ กินตึงดิบตึงคั่วนะครับ พร้อมแล้ว ครับผม ลาบคั่ว บ่ตันตอนคั่วสักกำเนาะครับเนาะ <laughs> อ่ะ พอแล้วครับทุกคน น่ากินก็ มาเด้อ กินข้าวกันครับ คือ อ้าว ทุกคนครับ น่ากินก็ครับทุกคน อันนี้ลาบดิบนะครับเนาะ ลาบหมูดิบนะครับ แล้วก็อันนี้ลาบหมูคั่วนะครับเนาะ ทีแรกว่าเนี่ยก็ลาบหมูคั่ว แม่ก็อยากกินลาบหมูดิบนะครับ ก็เลยบ่คั่วหมดสักกำนะครับเนาะ อันนี้ผักกับนะครับ พอแล้วครับ ผักข้าวตองนะครับ ข้าวตองหอมด่วน ส่วนนี้นี่ปอดโท แกงผักกาดครับ ทีแรกว่าแกงห้อมตั้งแต่ตะวาครับเนาะ บ่แกงสักกำนะครับเนาะ แกงแม่เจ้านี่ก็เหมาะอยู่